ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันฮะเรื่องของการพนันออนไลน์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ปัญหาการพนันออนไลน์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวนี้เปิดบอลเนี่ย
ค่ะ อืม
ออนไลน์แล้วฮะ
คือเขาไม่ต้องมาอยู่ในพื้นที่แล้วนะ <chuckles> อยู่ตรงไหนก็ได้หมด
อืม ใช่
นะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้เห็นข่าวปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นข่าวเรื่องของการลักวิ่งชิงปล้น
เยอะ
สาเหตุเกิดจากติดพนันออนไลน์ไม่มีเงินไปใช้หนี้นะครับ
อืม ค่ะ
สถานการณ์ปัญหาการพนันออนไลน์ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ทำไมเนี่ยเว็บพนันเนี่ยมีวิธีอะไรในการที่จะเป็นกลยุทธ์ในการล่อลวงให้เราไปติดกับในการเล่นพนันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยในประเด็นนี้ครับกับคุณธนากรคมกฤสเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับไม่ต้องท่านกันเลยครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เรียกชื่อดีกว่าครับ
ค่ะค่ะคุณธนากรคะค่ะอยากให้เล่า
ครับ
ครับครับ
ให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะว่าสถานการณ์ของปัญหาในเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
จริงๆถ้าโดยประสบการณ์ตรงของพวกเราล่ะครับประชาชนทุกคนเนี่ยก็คง คล้ายๆกันแหละครับว่าเราก็พบเห็นเขาบ่อยขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าตัวเลขผลสำรวจทางวิชาการก็ยืนยันนะครับว่าในช่วง นับจากโควิดมาก็ได้ครับนะครับตั้งแต่ประมาณปี 62 เนี่ยมาจนถึงปี 66 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เว็บพนันขยายตัวน่าจะประมาณ 300%
โอ้
โอ้โฮเยอะมาก
ขยายตัวเยอะมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
มากก็แน่นอนครับทั้งมันก็มีผลต่อการจำนวนผู้เล่นณขณะนี้น่าจะมีคนไทย ประมาณ อย่างน้อย5 ล้านคนนะครับเป็นลูกค้าของเว็บ
โอ้โฮ ค่ะ
5 ล้านคนนะฮะ
<chuckles> เยอะนะคะ
ครับ
เป็นลูกค้า
5 ล้านคนมันไม่น้อยนะครับมันเยอะมาก
โอ้
ครับ
ค่ะ
นะครับอืม แล้ว ทำไมฮะเขาถึงไปเล่นพนันฮะทั้งที่ควรจะรู้อยู่แล้วว่าเล่นพนันปุ๊บเนี่ยคือถ้าเป็นออนไลน์ปุ๊บนะฮะโอกาสที่มันจะได้เนี่ยแทบจะไม่มีนะฮะมันเสียอยู่ตลอดเวลากลยุทธ์อะไรของเว็บพนันที่เขาใช้ในการล่อลวงล่อหลอกล่อลวงเนี่ยให้คนไปเล่นฮะ
อืม
คือมันมีจริงๆก็ต้องเข้าใจตัวจุดแข็งเขานะครับคือพนันออนไลน์จริงๆเรื่องของความอะไรที่เป็นออนไลน์มันมีจุดแข็งของเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับแล้วก็เร็วรวดเร็วนะครับมันสะดวก มันตัดสินใจโดยอาจไม่ต้องคิดเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ ยิ่งใช้เงินนะขณะนี้ใช้ electronic money เนี่ยมันไม่เห็นเงินจริง ใช่ไหมครับเพราะเงิน
ค่ะ
ครับ
มันออกจากบัญชีไปมันปลิวไปโดยที่มันไม่ได้ผ่านมือเวลาที่เราจะซื้อของแล้วต้องควักเงินจากกระเป๋าเนี่ยมันจะเห็นว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ แต่พอมันอยู่ใน e-banking เนี่ยนะครับมันปลิวไปเลยครับนะครับมันมีเท่าไหร่มันไหลไปได้เรื่อยๆความหยุดยับยั้งชั่งใจมันจะไม่เท่ากันอันนี้มันก็เป็นจุดเด่นของเว็บพนันออนไลน์นะครับทีนี้ ถามว่าผู้เข้าไปเล่นเนี่ยรู้ไหมเนี่ยนะครับคือ ถ้ามีการยั้งคิดเนี่ยก็รู้ได้ใช่ไหมครับว่ามันมีความเสี่ยงนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่ว่า
ครับ
มันมีวิธีการของเขาคือเขาสร้าง สภาพแวดล้อมนะครับให้มันทำให้คนนะคล้อยตามอยากเล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมลองให้ข้อมูลเข้าง่ายๆเลยครับถ้าจำเป็นคำเนี่ยวัยรุ่นเขาชอบใช้คำว่าฟินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
ฟินนะมันฟินมันอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
กลยุทธ์ของเว็บของเว็บพนันมันฟินเนี่ยแหละครับนะครับ
ค่ะ
ฟินเป็นภาษาอังกฤษตัวอักษรย่อ3ตัว FIN นะครับ
ฮะ
กลยุทธ์ที่1ของเว็บพนันเนี่ยคือตัว F F คือ fake news นะครับ
ค่ะ
คือการให้ข้อมูลเท็จให้ข่าวลวงใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าโฆษณาของเว็บพนันเนี่ยนะครับคือกลยุทธ์สำคัญของเขาเนี่ยตัวหนึ่งคือกลยุทธ์การโฆษณาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
การให้ข่าวลวงเนี่ยเต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดเราจะเห็นว่าหน้าเว็บทั้งหลายนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ย เขาใช้วิธีการยิงคลิปนะครับ TikTok หรือคลิปสั้นทั้งหลายเนี่ยนะครับมาทาง TikTok บ้างหรือเป็นไอ้คลิป reel ใช่ไหมครับทาง Facebook เนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการใช้
ค่ะ
short clip เนี่ยแหละครับและเต็มไปด้วยการให้ข่าวลวงนะครับใช้
ฮะ
อืม
ข้อความใช้คนมาพูดนะครับหรือว่าบางทีเขาไปติดต่อคำไปตัดต่อคำพูดของเซเลบคนดังทั้งหลายและเอามาบิดเบือนนะครับอันนี้คือการให้ fake news นะครับให้ข้อมูลว่า
ค่ะ
use ใหม่แตกง่ายแตกเร็วอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือวิธีการ กลยุทธ์ที่หนึ่งคือ
ครับ
news นะครับ
ค่ะ
กลยุทธ์ที่สองที่ณขณะนี้ การขายสินค้าออนไลน์ไม่ว่าอะไรก็ตามใช้หรือว่าการโฆษณาออนไลน์ใช้คือใช้อินฟลูเอนเซอร์ครับ
อืมคนที่เป็นที่รู้จัก
นี่เราก็คำนี้เรา คำนี้เราได้ยินกันจนเบื่อละคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแต่มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลสำหรับการขายสินค้าออนไลน์นะครับนั้นเขาก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ influ ที่ระดับ อะไรนะฮะระดับใหญ่มาจนถึงระดับนาโนระดับเล็กๆนะครับหรือใช้ local influencer ก็ได้ก็คือไม่ถึงขนาดเป็นคนดังหรอกนะครับแต่ก็มีคนติดตามระดับหนึ่งใช่ไหมก็
ครับ
ใช้วิธีการจ้างคนพวกนี้แหละครับเป็นคนโพสต์เป็นคนแชร์เป็นคนอะไรให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวยุทธ์สุดท้ายเนี่ยอันนี้คือความลุ่มลึกนะครับตัว N เนี่ยนะครับ N คือ normal ครับ
ครับ
คือเรื่องของความเป็นปกตินะครับเขาพยายาม
อืม
normalize มันเขาพยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติทำให้คนมีความรู้สึกว่าการเล่นพนันเป็นเรื่องปกติใครๆก็เล่นกัน
ครับ
ใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับกลุ่มเด็กเยาวชนวัยรุ่นเขานี่แหละครับวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่แคร์เพื่อนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของเพื่อนเนี่ยจะมีผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าเพื่อนรอบข้างใครๆก็เล่นกันถ้าตัวเองไม่เล่นเนี่ยบางทีกลัวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องบ้างกลัวเพื่อนดูโง่กลัวกระจอกกลัวไม่เป็นที่ยอมรับนะครับอันนี้มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติใครๆก็เล่นไอ้คนไม่เล่นเนี่ยเฉย
ค่ะ ค่ะ
เออ
นะครับอันนี้คือกลยุทธ์ง่ายๆของเว็บพนันครับ
อืม โอ้โหดูจากกลยุทธ์แล้วเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะคะเข้าประชิดตัวทำให้คนเนี่ยลุ่มหลงแล้วก็ตกเป็นทาสในเรื่องของพนันออนไลน์มากๆเลยแบบนี้แล้วภาครัฐควรแก้ไขปัญหายังไงคะในเมื่อโอ้โหเข้ามาได้แบบแทรกซึมได้ง่ายแบบนี้
ใช่ครับ ก็ จริงๆถ้าเราพูดตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ
ฮะ
แทนเรายังไม่พูดถึงวิธีนะครับแต่เราต้องดูที่อาจต้องดูที่ตัวหน่วยงานหรือตัวบุคคลที่จะเข้ามาแก้ปัญหา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผมว่าอันนี้ถ้าทำตรงนี้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ควรทำคือการทำให้
อืม
หน่วยงานที่จะเข้ามาเป็นผู้ดูแลเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ
ครับ
ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจริงนะครับคือประเด็นนั้นณขณะนี้ผมก็จะว่าประชาชนจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าเราไม่ค่อยแน่ใจ ว่าหน่วยงานที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันแค่ไหน
ฮะ
อ
อืม
ใช่ไหมครับ
าค่ะ
ณขณะนี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่จริงๆรัฐบาลต้องรีบเคลียร์นะครับว่า
ครับ
จริงๆไม่ค่อยอยากพูดว่าองค์กรตำรวจเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครสำคัญใช่
ครับ อืม
ค่ะ
ไหมครับว่า
ค่ะ
ข่าวกับ เสนอข่าวในทำนองว่ากลายเป็นตำรวจนะครับระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปมีผลประโยชน์กับเว็บพนัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญก่อนจะพูดถึงวิธีการเนี่ยมันต้องพูดถึงตัวบุคคลหรือว่าตัวองค์กรก่อนว่าองค์กรที่จะเข้าไปจัดการปัญหาเนี่ยณขณะนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนหรือว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหน นะครับอันถ้าแก้ตรงนี้ก่อนหรือจัดการทำให้ไม้กวาดที่จะมากวาดบ้านทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันมีความสะอาดซะก่อนเนี่ยมันถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของความสกปรกของบ้านได้เสร็จใช่ไหมครับแต่ถ้าไม้กวาดมันสกปรกนะครับลูบไปตรงไหนปัดกวาดไปตรงไหนมันก็นำพาความสกปรกไปทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็ไม่สะอาดสักทีนะคะติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะเม็ดต่อไปมันจะตามมาเอง
ครับ
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการพนันออนไลน์ฮะ ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ตกเป็นเหยื่อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลุ่มไหนฮะ
ค่ะ
จริงๆนะครับจริงๆ กลุ่มคนที่เล่นพนัน มันก็ต้องเป็นกลุ่มคนมีเงินใช่ไหมครับเพราะนั้นจริงๆกลุ่มใหญ่อยู่ที่กลุ่มคนวัยทำงานนะครับ
ครับ อ๋อ
อื
นะฮะแ
ไม่ใช่เด็ก
ม
ต่ว่า
นะพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ แต่ว่าการขยายตัวของกลุ่มเด็กเยาวชนคือพวกนี้เขาเป็นกลุ่มเปราะบางที่เราน่ากังวล
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าคนที่เป็นกลุ่มเล่นหนักนะครับและจริงๆอาจจะเล่นมาต่อเนื่องเนี่ยก็คือกลุ่มคนวัยทำงานแต่ว่าคนกลุ่ม
ค่ะ
วัยทำงานสักช่วง10 ปีแรกเนี่ยนะครับอายุประมาณ25ขึ้นไปถึงประมาณสัก40
ฮะ
ปีหรือ 45 ปีเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับเพราะมี
โอ้ ครับ
เงินในการมาจ่ายใช่ไหมแต่ว่ากลุ่มของ
ค่ะ
วัยเยาวชนนะครับวัย25ลงมาจนถึงประมาณ21 ปีเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกขาหนึ่งที่อัตราการขยายตัวค่อนข้างจะมากนะครับ
ฮะ
และกลุ่มเยาวชนใช่ไหมกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า20 ปีลงมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ผลสำรวจล่าสุดของฝ่ายวิชาการเขาพบว่าการเล่นพนันครั้งแรกของคนไทยเนี่ยอายุต่ำลงโดยเฉลี่ยที่ต่ำลงมาอีกปีหนึ่งนะครับ
โอ้ค่ะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยพบอายุเฉลี่ยของคนไทยนะครับอายุเริ่มต้นนะฮะอายุน้อยสุดที่เริ่มต้นเล่นพนันอยู่ที่7
ครับ
ขวบนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อันนี้แปลว่าณขณะนี้เนี่ยโดยแนวโน้มทางสังคมเนี่ยคนไทยจะเข้าถึงพนันเร็วขึ้น1 ปีคืออาจจะเป็นว่าเด็ก6 ขวบ นะครับเด็กที่ยังไม่พ้นวัยอนุบาลดีเลยเริ่มมีประสบการณ์การเล่นพนันครั้งแรกแล้ว
อ้อ
ครับโอ้
ยังต่อแตะอยู่เลยนะคะ โอ้น่าใจหายค่ะ
<laughs> นะครับ ไอ้ซึ่งมันเข้าใจได้ฮะ ซึ่งมันเข้าใจได้เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยเด็กคงไม่ได้ตั้งใจเข้าไปเล่นพนันหรอกครับนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เด็กคงไม่ได้สนใจจะ เล่นพนันเพราะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจมันแต่ว่าประเด็นคือเว็บพนันเนี่ยแปลงร่างเกมพนันให้มันกลายเป็นเกมมือถือซึ่งเด็กไม่รู้
ค่ะ อ๋
อ๋อครับ
นะครับคิดว่าเป็นเกมนะครับ
อ ค่ะ
เช่นถ้าเด็กพวกเราอาจจะคุ้นเคยเช่นไอ้เกมเรียงเม็ดลูกกวาดนะครับเรียงเม็ดเรียงเพชรเรียงอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืมอืม
อาค่ะ
ครับ ใช่ไหมที่เขาฮะเกมเนี้ยนะครับ มีการพบว่าเว็บพนันเนี่ยเอาเกมนี้ไปแปลงนะครับแล้วรูปร่างหน้าตามันเหมือนเกมเรียงเม็ด
อ๋อ
ฮะ
สีพวกนี้แหละครับแต่จริงๆมันคือการเล่นพนันเพราะมันชวนให้เด็กมีการคือเด็กก็มีเขาเติมเงินเกมใช่ไหมแต่
ครับ
อาค่ะ
ว่าถ้าเล่นเกมเฉยๆมันไม่มีแจ็คพอตมันไม่มีแพ้ไม่มีชนะมันมีเป็นแค่การสะสมคะแนน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่
อ๋อ
ค่ะ
พอเข้าไปเล่นกับเว็บเนี่ยมันสะสมแต้มแล้วมันมีแจ็คพอตแล้วเด็กได้เงิน
ครับ
ใช่ไหมเขาก็ยังเอาเงินเนี่ยมาเป็นตัวล่อนะครับ
อืม
โอ้
ใช่ไหมมันถ้าเด็กเคยเล่นแล้วได้เงินครั้งหนึ่งเขาเอ้ยเว็บเล่นกับเกมนี้มันต่างกับเกมอื่นก็เข้ามาเล่น
ครับ
อืม
นี่คือสาเหตุว่าทำไมเด็กถึงถูกดึงเข้าสู่การเล่นพนันเร็วขึ้นเพราะว่าเข้ามาเล่นในเรื่องของความเป็นเกมที่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นอย่าง
โอ้ ครับ
โอ้โโอ้อันตราย
โอ้โโ
อันตรายมากจริงๆโดยปกติเกมน้องๆหนูๆเขาก็คิดว่าเป็นสีสันเสริมสร้างวิวัฒนาการของเขาอะนะคะแต่พอมันมี
ครับ เออ
เงินมีอะไรออกมาแบบนี้
ฟังแล้วหนักใจแทนพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะคือเมื่อก่อนเราจะรู้สึกจำกัดการเล่นเช่นเล่นไพ่
ใช่ใช่ เออ
ไฮโล
อ่า
สล็อตแต่เดี๋ยวเนี้ยเขาเอาไอ้สิ่งที่เด็กเนี่ยชอบเล่นเนี่ยกลายมาเป็นการพนันขันต่อ
ค่ะ อืม
เอาอย่างง่ายๆนี่เลยฮะมันระบาดไปในทุกบ้านทุกครัวเรือนแล้วแบบนี้เออท้าย
ครับ
พ่อแม่ทำยังไงเนาะ
เออทำไงดีฮะ
ก็ อันหนึ่งคือต้องมีสติก่อนนะครับคืออย่าเพิ่งไป
ฮะ เออ
ตกใจจนเกินเหตุแล้วกลายเป็นว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจลูกเราเนี่ยอันนี้ก็จะกลายเป็นการทำให้เกิดการระแวงแล้วก็ทำให้
ค่ะ
ครับ
เกิดการผลักเขาออกไปห่างเราใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งสติก่อนแล้วก็ต้องเชื่อใจลูกของเราก่อนเบื้องต้น
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ก็ต้องจับสังเกตแล้วครับหรือจับสัญญาณนิดหน่อยใช่ไหมนะครับเช่น ถ้าเขาใช้เงินเติมเกมเริ่มมากผิดปกติเติมเกมถี่ผิดปกติใช่ไหมครับหรือว่าเติมเงินในบัตรเติมเงินล่ะครับนะครับคือพ่อแม่บางทีก็ใช้วิธีการให้
อ๋อ
ใช้ไอ้บัตรที่ไปใช้ตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลายใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
บัตรพวกนี้มันใช้ทั้งการไปซื้อของก็ได้หรือมาใช้เติมเงินเกมในเติมเงินในแอปโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจับสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงขอเงินเติมบัตรบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นหรือเติมเกมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ยอันนี้อาจจะผิดสังเกต เพราะว่าลักษณะของการเล่นพนันมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับมันจะได้เสียเร็วนะครับและพอเสียแล้วเนี่ยมันจะไล่ล่าเอาคืนให้ได้เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ก็จะมีการเติมบ่อยๆเติมบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้น
เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ
ครับ
หรือว่าเอ๊ะทำไมเด็กดูเครียดดูหงุดหงิดดูหรือว่าบางทีเอ๊ะบางวันดูอารมณ์ดีผิดปกติดูมีเฟอร์นิเจอร์ซื้อของ
เออ
เพิ่ม
เล่นซื้ออะไรที่แพงๆขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้มันคือเป็นพฤติกรรมที่ต้องพ่อแม่ต้องสังเกต
เออ ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้
โอ้อันนี้หมายความรู้ใหม่นะฮะ
ใช่ๆ
สำคัญบัตรเติมเงินนะถ้าใช้บ่อยๆใช้เยอะๆเนี่ยบางทีก็นั่นแหละฮะพนันนะครับโอ้เปลี่ยนรูปแบบกันเยอะนะฮะโอ้โหฮะท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะ
ก็ณขณะนี้นะครับคือเว็บพนันเนี่ยเขาก็ใช้กลยุทธ์สารพัดนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่เพียงแค่กลยุทธ์การโฆษณาที่เมื่อกี้เราพูดถึงเฉยๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาใช้ทั้งกลยุทธ์เรื่องราคานะครับ
อืม
เช่น เงินเล็กเงินน้อยเขาก็ชวนเล่นพนันได้หมดละนะครับ
ค่ะ
เงิน5 บาท10 บาทบาทหนึ่งเขาก็บอกเล่นได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีเงินอยากเล่นเขาให้ลองเล่นฟรีก่อนก็ได้พวกนี้อันนี้มันกลยุทธ์ของเว็บพนัน
เออ
นะครับใช้ราคาหรือใช้ตัวสินค้าใช่ไหมคือเนี่ยสินค้าที่มันดูไม่ออกว่าเป็นพนัน
ครับ
ใช่ไหมครับใช้อะไรมาล่อลวงนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของเว็บพนันเนี่ยมันสีสันนะครับแสงสีเสียง
ค่ะ
ในออนไลน์เนี่ยมันเย้ายวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ เราก็คงต้องตามให้ทันนะครับ
ครับ
ก็พ่อแม่ก็อาจจะต้องหมั่นสังเกตหน่อยละครับนะครับแต่อย่าเพิ่งไประแวงว่าลูกจะ ไปในทางเสียหายเสมอไปบางทีไม่แน่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านเลขามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ครับสวัสดี
คุณธนากรคมกฤสนะเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะครับ
น่ากลัวจังเลยอะคุณ
อึ้งเลยฮะ
<chuckles>